วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม เป็นวิทยาลัยที่มีการจัดการองค์ความรู้ ส่งเสริมวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เศรษฐกิจพอเพียง และยึดชุมชนเป็นฐาน สร้างเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และให้ครบองค์ความรู้ในด้านวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม เปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรระยะสั้น โดยจัดการเรียนการสอนในระบบ นอกระบบ ทวิภาคี และฝึกอบรม ร้อยแปด อาชีพ ให้กับประชาชนและบุคคลทั่วไป จากที่วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีฝีมือ ทักษะ ความรู้ ความสามารถ ในด้านวิชาชีพ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกอบรมวิชาชีพอย่างแท้จริง จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางบริการวิชาชีพแก่ชุมชน ตามปรัชญาแห่งวิทยาลัยที่ว่า เรียนอย่างมีเป้าหมาย เรียนสายอาชีพ มีวิชาชีพติดตัว ไม่ต้องกลัวจน
วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา การบริหารงานภายใต้พันธกิจที่ว่า ความรู้ดี ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน เรียนอาชีวศึกษา เรียนจบแล้วมีงานทำ พิเศษสำหรับปีนี้ วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม จัดหอพักฟรีให้กับนักเรียนนักศึกษา บ้านไกล และประสงค์จะอยู่หอพักภายในวิทยาลัย โดยเน้นการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย อาทิเช่น โครงการหารายได้ระหว่างเรียน โครงการอาชีววิถี โครงการสารธรรมค้ำจุนชีวิต มากไปด้วยอุปกรณ์ฝึกทักษะวิชาชีพที่ครบถ้วนทุกสาขาวิชา วันนี้วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเปิดการเรียนการสอน สอง หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช รับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ โดยเปิดสอนดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ประกอบไปด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และสาขาวิชาช่างซ่อมบำรุง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประกอบไปด้วย สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เรียนในระบบทวิภาคี โรงเรียน โรงงาน เรียนรู้ ควบคู่งาน รับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปวช หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ โดยเปิดสอน ดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมประกอบไปด้วย สาขาวิชา เทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาติดตั้งไฟฟ้า สาขาวิชา ซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล และประเภทวิชาบริหารธุรกิจประกอบไปด้วย สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ห้า แปด หก หรือผ่านทางระบบเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท nac ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือมาสมัครได้ที่งานทะเบียนวิทยาลัยการอาชีพเนินขาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่เว้นวันหยุดราชการ
วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม เป็นวิทยาลัยที่มีการจัดการองค์ความรู้ ส่งเสริมวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เศรษฐกิจพอเพียง และยึดชุมชนเป็นฐาน สร้างเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และให้ครบองค์ความรู้ในด้านวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม เปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรระยะสั้น โดยจัดการเรียนการสอนในระบบ นอกระบบ ทวิภาคี และฝึกอบรม ร้อยแปด อาชีพ ให้กับประชาชนและบุคคลทั่วไป จากที่วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีฝีมือ ทักษะ ความรู้ ความสามารถ ในด้านวิชาชีพ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกอบรมวิชาชีพอย่างแท้จริง จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางบริการวิชาชีพแก่ชุมชน ตามปรัชญาแห่งวิทยาลัยที่ว่า เรียนอย่างมีเป้าหมาย เรียนสายอาชีพ มีวิชาชีพติดตัว ไม่ต้องกลัวจน เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ
วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา การบริหารงานภายใต้พันธกิจที่ว่า ความรู้ดี ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน เรียนอาชีวศึกษา เรียนจบแล้วมีงานทำ พิเศษสำหรับปีนี้ วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม จัดหอพักฟรีให้กับนักเรียนนักศึกษา บ้านไกล และประสงค์จะอยู่หอพักภายในวิทยาลัย โดยเน้นการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย อาทิเช่น โครงการหารายได้ระหว่างเรียน โครงการอาชีววิถี โครงการสารธรรมค้ำจุนชีวิต มากไปด้วยอุปกรณ์ฝึกทักษะวิชาชีพที่ครบถ้วนทุกสาขาวิชา วันนี้วิทยาลัยการอาชีพเนินขาม เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเปิดการเรียนการสอน สอง หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช รับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ โดยเปิดสอนดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ประกอบไปด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และสาขาวิชาช่างซ่อมบำรุง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประกอบไปด้วย สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เรียนในระบบทวิภาคี โรงเรียน โรงงาน เรียนรู้ ควบคู่งาน รับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปวช หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ โดยเปิดสอน ดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมประกอบไปด้วย สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาติดตั้งไฟฟ้า สาขาวิชาซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล และประเภทวิชาบริหารธุรกิจประกอบไปด้วย สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ห้า แปด หก หรือผ่านทางระบบเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท nac ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือมาสมัครได้ที่งานทะเบียนวิทยาลัยการอาชีพเนินขาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่เว้นวันหยุดราชการ